ห้าสามสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก หมายเลขตัวนี้ที่อยู่บนธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท ที่อีหลาอุ๋งอิ๋งน้องได้มอบให้กับพ่อกานต์ชัยในมื้อที่ปิดฤดูกาลสาวน้อยวงหนึ่ง ซึ่งแอดมินก็เพิ่งจะได้เฮ็ดคลิปลงไปนั่นก็คือเมื่อวานนี้และเลขตัวนี้จะลงท้ายด้วยหนึ่งหกซึ่งเลขหกกับเลขเก้าที่เพิ่นว่ามันก็คือเลขตัวเดียวกันและวันที่สิบสามกรกฎาคมที่กำลังจะถึงในอีกบ่กี่มื้อนี้ นั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งที่น้องจะครบอายุสิบเก้าปีบริบูรณ์และตอนเช้าที่แอดมินได้ย่างหาซื้อเลขลอตเตอรี่ก็เลยได้ไปหยิบเอาเลขท้ายเก้าหนึ่งซึ่งก็ได้มาตรงกับเลขอายุของน้องพอดีนั่นก็คือเลขเก้าหนึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับที่แอดมินหยิบมาได้เพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นก็เลยโชคดีไปนำเลขที่ว่านี่แหละครับเอาจังไดก็ได้ขึ้นชื่อว่าโชคว่าหมานนำเพิ่นอยู่ซ้ำนี่ก็เอาก็ดีใจหลายคักแล้วล่ะครับมันก็เป็นอย่างที่แอดมินได้เว้ามาอยู่ตลอดว่าเลขในแต่ละงวดที่มักจะออกซะส่วนหลายเป็นหยังเลขเหล่านั้นการล้วนแต่เป็นเลขที่มาเกี่ยวข้องกับตัวน้องทั้งนั้นเลยอันนี้เว้าอีกแอดมินก็จะขอเว้าคือเก่าเด้อครับว่าอุ๋งอิ๋งน้องบ่เคยที่จะมาสนับสนุนในเรื่องแบบนี้และถ้ามี เอฟ ซี ที่ได้ย่างเข้าไปถามกับเรื่องตัวเลขกับน้องแล้วก็คงจะได้คำตอบที่น้องได้ตอบออกมาว่าหล้าก็บ่ฮู้คือกันเด้อจ้าแอดมินขอหยิบยกเรื่องเล่าที่ได้เกิดขึ้นมาอย่างที่เฮาสิเห็นกันอย่างที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิได้ตะล่อมถามกับน้องว่าคณะหมอลำที่จะไลฟ์สดจะชื่อว่าคณะอีหยังดีฮึและโดยความเป็นน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องตอบอยู่แล้วอย่างคณะมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์จังซี่พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิได้ถามต่อไปอีกได้ว่าบ้านเลขที่เท่าใดอ่านี่แหละครับแนวทางมันก็สิได้มาเป็นแบบนี้และโดยความที่ใสซื่อของน้องอุ๋งอิ๋งก็สิตอบในทันทีตามนิสัยของน้องโดยที่ก็บ่ได้คิดอีหยังต้องบอกก่อนเด้อครับว่าที่น้องเว้าคืออุ๋งอิ๋งน้องบ่ได้คิดอีหยังเลยเป็นหยังคือจังได้เว้าจังซี่ติสิ่งนี้ก็สิสังเกตได้จากที่น้องเว้าบ่คือเก่าอย่างในงวดที่แล้วที่เลขออกหกศูนย์ยังพอจำกันได้บ่ครับเทื่อนั้นน้องก็ได้ตอบกับพ่อกานต์ชัยน้องต้องได้เว้าถึงสามเทื่อเทื่อแรกน้องได้บอกว่าสามแปดเก้าหกศูนย์แล้วพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ได้ทักท้วงขึ้นมาว่าขาดอีกตัวหนึ่งทางอุ๋งอิ๋งน้องก็จังได้ตอบออกมาก็เป็นตัวนี้ก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าแปดศูนย์สรุปสองเทื่ออุ๋งอิ๋งน้องก็เว้าบ่คือกันจักเทื่อจนพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็เลยได้เว้ากับลูกสาวแบบนี้อีกว่าให้เว้าใหม่เอาดีๆเพิ่นว่าแล้วทางน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยได้ตอบออกมาว่าลาจำบ่ได้แล้วน้องก็ได้ยิ้มก่อนสิตอบออกมาเป็นตัวนี้นั่นก็คือ ศูนย์ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์ ก็ได้ครบหกตัวพอดี และเท่าที่สังเกตที่น้องได้เว้าตั้งว่าสามเทื่อมันก็จะมีเลขหกศูนย์ที่น้องได้เว้าซ้ำกันนั่นแหละครับแอดมินก็เลยได้ซื้อหกศูนย์ตามน้อง สุดท้ายเลขหกศูนย์ก็ได้ออกอีหลีครับซึ่งแอดมินก็มู่ว่าสิอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังจังไดกันคำเว้าที่แอดมินที่ได้บอกว่าเลขที่ออกส่วนหลายก็มักสิอยู่ใกล้เคียงหรือสิมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับตัวน้องเสมออันนี้คือเรื่องจริงที่ได้นำขึ้นมาเว้าสู่ฟังครับ มันก็เป็นจังซั่นอีหลีซึ่งก็บ่แม่นคำเว้าที่จะอวยให้ทุกท่านต้องมาเชื่อขอเน้นย้ำด้วยครับว่าอุ๋งอิ๋งน้องบ่ได้มาสนับสนุนกับเรื่องแบบนี้แต่สิ่งที่แอดมินอยากจะขออธิบายให้ฮู้กัน นั่นก็คือคือจังซี่ล่ะเลขสิมักสิอยู่ใกล้กับน้องหรือมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกันแบบนี้นั่นล่ะ เลขส่วนหลายที่ออกก็คือ ดังที่แอดมินได้เว้าออกมานี่แหละครับ แล้วทุกท่านก็อย่าเพิ่งเชื่อเด้อครับลองวิเคราะห์ใคร่ครวญแล้วก็ตึกตองนำคำเว้าของแอดมินเบิ่งว่าสิเป็นจังซั่นบ่ลองเปิดใจโดยที่บ่มีอคติใดๆ แล้วท่านสิเห็นแล้วก็สิเป็นคือจังคำเว้าที่แอดมิน ได้เว้าให้ฟังนี่แหละครับ แล้วถ้าถามว่าเป็นหยังพอการใช้เพิ่นถึงได้ตะล่อมถามกับน้องเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขแบบนี้แอดมินก็สิขอตอบเลยนะครับว่า กะอุ๋งอิ๋งน้องเคยบอก แล้วเลขมันก็ออกอีหลีถ้าได้เว้าเรื่องนี้มันก็สิโยงเข้าไปหาเรื่องของวาจาสิทธิ์อ่านำคำบอกของน้องนะครับที่เว้าคำใดแล้วก็มักสิเป็นจริง จังซั่น ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงสิฮู้กันดีนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเฮาเว้าไปมันก็คงสิยาวกว่านี้นะครับแอดมินขอเว้าเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับหรือว่าถ้าทุกท่านอยากจะรับฟังกันในคลิปต่อไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเนาะซึ่งแอดมินก็สิเข้ามาอ่านในคอมเมนต์ ของทุกๆท่านนะครับเนาะครับว่ากระแส ต้องการแบบใด อ่าถ้าต้องการให้แอดมินออกมาเว้านะครับแอดมินก็สิออกมาเว้า ซึ่งก็ขอเป็นคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับเนาะหรือว่าเป็นโอกาสที่ดีแอดมินสิขอกลับมาเว้าในเรื่องแบบนี้หรือว่าในเรื่องนี้นะครับซึ่งล่าสุดนะครับที่ Facebook ของพอการใช้นะครับล่าสุดเท่าที่แอดมินเนี่ยเขาไปอ่านเบิ่งนะครับเนาะ เห็นเพิ่นบอกว่าขอบคุณเงินในอากาศนะครับนั่นก็แสดงว่างวดนี้เพิ่นกับบ่เหลือคือกัน ไอ้คำว่าบ่เหลือคือว่า ถือครับผมดวงดีอีกแล้วครับพอการใจอ่าส่วนที่เป็นย้อนอีหยังแอดมินขอติดเอาไว้ในคลิปต่อไปนะครับเนาะสิขอกลับมาเว้าในเรื่องแบบนี้นะครับเนาะ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือเฮงเพิ่นคือปัง ย้อนอีหยังที่ให้เพิ่นปังแบบนี้นะครับเนาะครับนี่คือความเห็นในส่วนตัวของแอดมินนะครับซึ่งก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะคิดบ่ต่างกันดอก จังพบพ้อกันใน อี พี ต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ในช่องแฟนคลับอุ๋งอิ๋งลิงน้อย Station สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณภาพประกอบจากช่ององค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงในทุกๆช่อง แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ช่องแฟนคลับอุ๋งอิ๋งลิงน้อย Station ขอขอบคุณครับ